กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปเนาะ แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะ ของเมื่อวานนะคะ เราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แปดห้า นะคะ แอดมินก็ให้เข้านะคะ แปดห้า พอให้รูดแปดเนาะ เจ็ดเก้า นี่หลุดนะคะ หนึ่งสาม สามหนึ่ง นะคะ ตัวเลขไม่มีจะออกพี่น้องดู หนึ่งสามสามหนึ่ง ไปกลับพร้อมนะคะ เจ็ดแปด นะคะ สามสาม หลุดนะคะ พี่น้องดู หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง นะคะ ก็มาจากตัวเดียวกันนะคะ สรุปแล้วนะคะ เข้าช่องสองน้อยนะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้แนวทางไป โอเคนะคะ เราก็มารับชมของ วันนี้กันนะคะ วันนี้นะคะ แอดมินหลายใจนิดหนึ่งนะคะ ชอบสองตัวนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์กับสี่นะคะ แต่แอดมินก็จะฟันไปที่ศูนย์นะคะ จะฟันไปที่ศูนย์ จะจับไปที่ศูนย์นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวพูดผิดพี่ยูตัดออกจากกองมรดกนะคะ ศูนย์ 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 หนึ่ง นะคะ ตัวที่แอดมินบวกลบคูณหารได้นะคะ จะเด่นศูนย์นะคะ เด่นศูนย์กับเด่นสี่เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีเจ็ดนะคะ สามตัวนะคะ รูดได้นะคะ สามตัวนี้นะคะ ถ้าใครงบเยอะนะคะ สำหรับเนาะ แอดมินพูดให้ฟังนะคะ ถ้าใครจะจับตัวเดียวนะคะ ก็จับศูนย์ไปเลยนะคะ รูดไปเลยนะคะ สิบเก้า ประตูนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า นะคะ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด นะคะ แล้วก็ ศูนย์ เก้า นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ เมื่อคืนก็ฟันแปลกๆนะพี่น้อง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามนะคะ แล้วก็จะเป็นศูนย์สี่นะคะ เมื่อคืนนะคะแอดมินฝันนะคะพี่น้องจดไว้เดี๋ยวจะให้ดูไม่น้อยนะคะฝันเห็นผีนะคะผีเด็กนะคะ ขาวจั๊วเลยนะคะตาแดงๆนะคะ เขาอยู่ในตู้เสื้อผ้าพะนะ เพราะว่าแอดมินในฝันว่าตู้เสื้อผ้าเปิดไว้นะคะเพราะว่าแอดมินว่าแอดมินปิดแล้วนะคะ เป็นผีผู้หญิงนะคะพี่น้องแล้วเขาก็เปิดเอามือออกให้เห็นเลยนะคะขาวๆนะคะ เหมือนผีจีนยังไงไม่รู้นะคะพี่น้องและแอดมินก็บอกว่า อย่ามาหลอกมาหลอนนะแอดมินบอกเออ สงสัยเขาจะมาขอส่วนบุญจากแอดมินหรือเปล่านะคะหรือเขาจะมาเกิดเป็นลูกแอดมินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเงินหลายพี่น้อง จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ในเรื่องเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า